น้ำตาซึมไหม
ซึมดิ
ซึมดิ โอเคเป็นอย่างนี้ก็คือเดี๋ยวจะให้เล่นเกมมันก็จะมีถั่วอยู่2สีมีสีน้ำตาลอันนึงแล้วก็มีสีเขียวอันนึงเดี๋ยวเราก็เป่ายิงชุบเป่าเสร็จ คนที่ชนะก็เลือกว่าจะเอาสีไหน แล้วพอผมบอกเริ่มก็คีบสีที่ตัวเองเลือกเข้ามาจานตัวเองใครหมดก่อนชนะได้รางวัล
อ๋อ
โอเคไหม
ครับผม
โอเคนะอ่ะ
เดี๋ยวสองคนมึง
<laughs> เตรียมเริ่ม เอาเลยครับ
นี่มาเร็วเร็วเร็ว
เป่ายิงชุบก่อน
พี่ดูสีอะไร
ใครเลือกเลือกสีอะไร
สีเขียวครับ
สีเขียวไป1 2 3
โอ้ยการที่แพ้มึงนะมั้ง
ผู้ชนะแล้วเม็ดเดียวแค่เม็ดเดียวแค่เม็ดเดียว ตาชนะนะ
ดูก็ต้องได้แล้วเนี่ย
ให้รางวัลเลยก่อนครับตาแรกเดี๋ยวตาที่สองเดี๋ยวตาที่สอง
คนดูได้หมดแล้วเนี่ย
ชมเชียร์ไปก่อนเชียร์ไปก่อน
ครับผม
เกมที่สอง ก็แต่ละคนก็จะมีในจาน
ครับผม
แล้วใช่ไหมที่เราคีบกันมาในตาแรก แต่ตานี้กิน ใช้ตะเกียบคีบกิน
โอ้โห
ใช้ตะเกียบคีบกิน
ตาลพี่คิดผิดแล้ว
ใช้ตะเกียบคีบกิน
วาซาบิ
พอ <laughs> เลือกเองอะก็เป็นคนเลือกเอง
เจ๊ผมเลือกวาซาบิ
พอคีบ
ไปย่างเหรอ
พอบอกเริ่มใครคีบใส่ปากกินหมด วิ่งไปใครอยากได้ตังค์เอาไปเลย
ต้องหมดไหมในปากอ่ะ
ต้องเคี้ยวเคี้ยวจนจะหมดแหละอาปากแล้วก็คนแพ้กระเทียม กินด้วย เอาว่าพร้อมยัง
พร้อมครับ
1 2 3เริ่ม ไอ้หนุ่ยไอ้หมดปากนะใครหมดแล้วอาปากเลยนะ ใครหมดแล้วอาปากมาทางนี้นะ
มันไม่ค่อยฉุนนะกระเทียมมันเนี่ย
หมดยังใครหมดอาปากมาทางนี้นะ เอาไม่เอาแล้วมั้งเอาไม่เอาแล้วมั้ง
กูไม่ได้หรอก
หมดนะหมดอ้าปากอ้าปากไปวิ่งเอาตังค์ดิวิ่งเอาตังค์ดิใครเอาตังค์ดิ
ครับผม ครับผมเรียบร้อยครับ หมดแล้วครับ โอ้ยขึ้นหัว
หัวอะไรเงี้ยมันไม่ฉุนนั่น
แล้วก็เลือกเองอะเลือกวาซาบิเองอะ
ครับ เรียบร้อยครับ
โอเคแพ้ทำไงแพ้ทำไงเอาเชิญนะ
เชิญครับเชิญครับผม กินด้วย
อันใส่ด้วยอ่ะ
กินด้วยครับ
แบ่งครึ่งได้ไหม
มันไม่ฉุน
โอ้
ครึ่งเดียวได้ไหม
ไม่ได้ต่อรองไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับนี่ผมขึ้นหัวให้วาซาบิ
เกม เกมคือเกมใช่ไหม
วาซาบินะครับ คุณกินให้หมดนะ ไม่ผมยึดแบงค์ร้อยนั่นคืน
เผ็ดไหมฮะ เผ็ดจริงด้วย
เอาน้ำให้หน่อยได้ไหม
เอาน้ำให้หน่อยได้ไหมด้วย
พี่ชายเอาน้ำให้หน่อยได้ไหม
ดูหลังเอาน้ำมาหน่อย น้ำในขวด
ใส่ปลาแล้ว
หมดนะ
เผ็ดไหม น้ำตาซึมไหม
มันดิ
ซึมดิ
น้ำตาจะออกแล้วครับ ยิ่งกว่าวาซาบินะครับท่าน
โอเคโอเคประมาณนี้ประมาณนี้สรุปนะครับตาแรกตาลชนะใช่ไหม
ครับผม
ดีใจไหมได้หนึ่งโอเคได้รางวัลตาที่สองเป็นหน่วยชนะนะโอเคเนาะ
ใจสองผมครับ ครับผม
ไปงั้นนะ
ครับ
ครับผมขอบคุณนะครับ
ครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ได้คนละร้อย